การใช้งานระบบ ISA นะครับ Intelligent Speed Assistance หรือระบบควบคุมความเร็วจำกัดความเร็วอัจฉริยะ ในรถ MGES นะครับ ก็ ระบบตัวนี้ได้เพิ่มเข้ามาใหม่ใน MGES นะครับคืออันนี้เห็นผมลองไปหาข้อมูลดูมันเป็นมาตรฐานใหม่ของยุโรปนะครับ ที่ รถที่จะผลิตขายในยุโรปก็จะต้องมีมาตรฐานนี้ ตั้งแต่ปี 2022 นะครับ แล้วก็จะบังคับใช้ในปี 2024 ว่าจะทุกรถทุกคันจะต้องมีเพราะ เขาทำการวิจัยมาว่าระบบนี้จะมันช่วยลดอุบัติเหตุ ได้นะครับสำหรับรถที่มาบ้านเราก็ยังไม่ได้แบบ ตัวนี้ก็คือสามารถยังเปิดปิดได้อยู่นะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ปิดได้ แต่ ต่อไปอาจจะทุกคันอาจจะต้องระบบนี้อาจจะต้อง มาใช้ แต่ว่าบ้านเราน่าจะยังอีกไกลนะครับ เพราะว่ามันต้องทำงานร่วมกับระบบป้ายจราจร แล้วก็ ระบบข้อมูล ความเร็วของถนนแต่ละที่ผ่าน GPS นะครับ ของบ้านเราที่ผมสำหรับคันนี้ MGES ผมลองใช้ดูก็สามารถตั้งปิดเปิด ควบคุมตั้งค่าเองได้ แล้วก็หรือว่าจะใช้ให้กล้องที่อยู่หน้ารถนะครับ จับป้ายอ่านป้ายจราจรแล้วก็มาจำกัดความเร็ว ก็มาดูกันว่ามันใช้งานแบบไหนนะครับ ก็ไปที่ หน้าจอกลางนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่ารถยนต์นะครับ มันจะมีระบบช่วยการขับขี่นะครับ เลื่อนลงมา นิดหนึ่งจะเจอคำว่าสัญญาณแจ้งเตือน ความเร็วเกินกำหนดตัวนี้นะครับ มันจะอันนี้เป็นแค่การแจ้งเตือนนะครับ มันจะเปิดไว้ตลอด ถึงเราจะปิดมัน ตอนเราดับรถเปิดรถใหม่มันก็จะ เปิดเองตลอดก็คือตัว ที่ป้ายวงกลม ขาวแดงตรงนี้เหมือนป้ายจำกัดความเร็วตรงนี้มันจะโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ทางด้านซ้ายนะครับ มันจะขึ้นมา ถ้ารถขับไปผ่านเจอป้ายจำกัดความเร็วที่เป็นป้ายวงกลมสีแดงขาวที่ตามถนนนะครับ เลขจำกัดความเร็ว 30 40 50 60 อะไรประมาณเนี้ย 80 101 มันก็จะจับแล้วมันก็จะมาโชว์ที่ จอว่าตอนนี้ถนนเส้นเนี้ยเขาจำกัดความเร็วเท่าไหร่นะครับ ให้เราระวัง มันจะเริ่มโชว์ที่ในแมนนวลผมเห็นมันบอกว่าเริ่มที่ 20 แต่ว่าหน่วยมันเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ แต่บ้านเรามันใช้กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ามันจะโชว์ตัวเลขเหมือนกันก็คือมันจับตัวเลขได้มันก็จะโชว์ แต่ว่าผมสังเกตดูมันจะเริ่มที่ 30 นะครับ 20 จะจับไม่จับ 30 ไปจนถึง มากสุดที่ผมเคยเห็นคือ 70 ส่วนมากจะ 60 เต็มที่ แต่ว่า 70 ที่นานๆจะเห็นทีม แต่ว่าเต็มที่ 80 ไม่เคย 80 นี่วิ่งผ่านหลายป้าย 80 100 มันจะไม่จับไม่แสดงนะครับ มันจะแสดงแค่เต็มที่ 60 นั่น 6 คือ 6 60 70 70 ไมล์ต่อชั่วโมง นั่นก็คือประมาณ 100 กว่า หน่วยในรถที่มันบันทึกไว้มันน่าจะเข้าใจว่าเป็นไมล์มันก็เลยมีแค่นี้ ข้อมูลของในบ้านเรามันอาจจะยังไม่อัปเกรดนะครับ ก็คือ มันก็จะโชว์เด้งขึ้นมาเป็นเตือนว่าป้ายมันจับว่าถนนเส้นนี้จำกัดความเร็วเท่าไหร่เราก็ไว้เป็นข้อมูลอ้างอิง แต่ว่าถ้าเรารำคาญเราก็ปิดได้ แต่ว่าตอนสตาร์ทรถมันก็จะเปิดมา อีกรอบหนึ่ง เหมือนเดิมทุกครั้ง แล้วก็มาในที่โหมด ISA ตัวนี้ระบบควบคุมความเร็วตัวนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะปิด เหมือนกันตอนดับรถมันจะกลับมาที่ปิด แล้วก็ถ้าเราจะเปิดใช้เราต้องมาตั้งค่า ทีนี้ ถ้าก้านมันทำงานสอดคล้องกับก้านใน ACC ตรงนี้นะครับ ก้านทางด้านซ้ายทางด้านล่าง ซ้ายมือแล้วก็ด้านล่างตัว ACC ก้าน ACC ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดันไว้ ให้มันอยู่ตรงสถานะพร้อมใช้ ACC ระบบนี้มันจะทำงานไม่ได้นะครับ เราก็จะกดเลือกไม่ได้ แต่ถ้าเราจะใช้งานเราก็ดันก้าน ACC ปิดไประบบ ACC ตัวนี้หายไปไม่ทำงานนะครับ แต่ว่ามันจะมาเข้าโหมด ISA ตัวนี้ระบบควบคุมความเร็ว เราสามารถ ตั้งค่าได้ เราเลือกว่าเป็นการตั้งค่าเองครับเนี่ยเลือกได้ละ มันก็จะมี สัญลักษณ์สีเหลืองๆขึ้นมาข้างๆป้ายควบคุมความเร็วตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนตารูปตา มอง จับป้ายเป็นสีเหลืองสีเหลืองก็คือเหมือนเดิมครับที่เรา เคยคุย มีหลายๆคลิปที่เกี่ยวกับการสถานะการทำงานของแต่ละอันสีเหลืองก็คือจะ เป็นสถานะ standby พร้อมเตรียมใช้งานแต่ยังไม่ทำงานนะครับ แล้วข้างในจะมี ตัวภาษาอังกฤษบอกว่า MSA นะครับ นั่นคือ Manual Speed Assistance เราสามารถตั้งค่ากำหนดความเร็วที่เราจะจำกัดเองได้ ด้วยการ ที่ก้าน ACC นะครับ ดันขึ้นหรือดันลง ดันขึ้น 1 ทีมันก็จะเริ่มต้นที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดันค้างมาเลยมันก็จะคือมันจะขึ้นไปทีละ 5 นะครับ หรือว่าทีละ step ก็ได้ ทีละครั้งทีละจึกหรือว่าดันค้างมันก็ขึ้นไปทีละ 5 มันจะ สามารถตั้งได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในการจำกัดความเร็ว เราก็ ถ้าเราต้องการจำกัดความเร็วที่ไหนก็ตั้งไว้นะครับ แล้วก็เวลาขับรถ เวลาจะเริ่มใช้งาน ก็กดเซตที่ก้านเนี่ยครับ1ครั้ง มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เนี่ยครับ มันก็จะจำกัดไม่ให้รถขับเกินที่ความเร็วที่เราตั้งไว้ ตอนนี้ตั้งไว้110เราเหยียบขับไปเรื่อยๆปกติครับ แต่พอถึง110อ่ะ มันก็จะไม่ขึ้นเกินไปกว่านั้นที่เราตั้งไว้ เป็นการควบคุมความเร็วถ้าเราแบบไม่อยากจะขับเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ ก็ตั้งไว้ใช้งานตามนี้ การยกเลิกก็แค่กดเซตที่ก้านอีกครั้งหนึ่งมันจะกลับเป็นสีเหลือง หรือไม่ก็ดันก้านกลับมาที่ACC มันก็จะดับไปทางด้านซ้ายดับไปทางด้านขวาตัว ACC มันก็จะขึ้นกลับมา ถ้าจะใช้งานระหว่างขับอยู่ก็ดันกลับไป มันก็จะพร้อมใช้งานอีกครั้งหนึ่ง กดเซตมันก็จะเป็นสีเขียว พร้อมทำงาน หรือว่าระหว่างขับเราจะเพิ่มค่าได้ตลอดนะครับ เพิ่มหรือลดค่าจำกัดความเร็วได้ตลอด ด้วยการดันก้านขึ้นหรือลงประมาณนี้นะครับ ต่อไปแบบอัจฉริยะนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นแบบอัจฉริยะ ตัวนี้สีมันก็จะเป็นสีเหลืองพร้อมทำงานนะครับ เหมือนเดิม แต่ว่าข้างในมันจะเป็นเขียนว่า ISA นั่นคือ Intelligent Speed Assistance คือควบคุม มันจะทำงานร่วมกับป้ายตรงนี้นะครับ ที่มันจับได้จากกล้อง ขับไปบนถนนเจอป้ายเท่าไหร่ มันก็จะควบคุมความเร็วตามนั้น แต่ว่าตอนสีเหลืองเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะ ถ้าเราจะใช้ให้มันใช้งานก็กดเซตเหมือนเดิมหนึ่งครั้ง มันจะกลายเป็นสีเขียว ทีนี้ถ้ามันเจอป้ายอ่านป้ายเท่าไหร่เนี่ย มันจะจำกัดความเร็วณความป้ายตอนนั้นทันที ซึ่งจากรถมันเข้าใจว่ามันเป็นไมล์แต่ว่าบ้านเราถนนมันเป็นเราใช้หน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันเต็มที่มันจะโชว์แค่ประมาณ maximum เลย 70 ที่ผมเคยเห็น แต่ว่าส่วนมากจะ 60 หลายๆเส้น แต่ถ้ามันเจอ 45 45 มันก็จะโชว์ว่าเป็น 40 จะปัดลงนะครับตามป้าย แต่เจอ 80 90 100หนึ่งเนี่ย มันจะไม่ทำงาน มันจะโชว์ค่าความเร็วป้ายเดิมที่มันเคยจับไว้อยู่ ทีนี้ก็เลยจากการใช้งานผมไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับ มันจะเพราะว่าความเร็วจำกัด 60 บ้านเรานี่ขับ น่าจะอันตรายนะครับ อันตรายช้าไปก็อันตราย 60 เพราะว่าถ้ามันเจอป้ายเนี่ยมันจะนี่เลย เพราะว่าบางทีป้ายขับไปเนี่ย 60 ช่วงกลับรถกลับอะไรเนี่ย มันจะมีป้าย 40 อีก 20 อีก ทีนี้มันก็จะลด แต่ว่ามันไม่ได้ลดความเร็วแบบเบรกนะครับ หัวทิ่มนะครับ มันจะค่อยๆผ่อนแบบเหมือนจำกัดความเร็วที่ไม่ให้เพิ่ม แต่ว่ามันจะลดลง โดยใช้เคอร์นะครับไม่มีการเบรกแบบหัวทิ่ม มันก็ไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าใช้มันก็ น่าจะไม่สะดวกกับ การใช้บนถนนบ้านเรานะครับ เพราะว่ามันผม ลองใช้ดูแล้วมันเต็มที่แค่ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ป้ายนี้มันจะโชว์นะครับ แล้วก็ถ้ามันจะมีสถานะหนึ่งก็คือที่มันจะเป็นเปลี่ยนเป็นแบบ ถ้ามันเป็นไม่โชว์อย่างเงี้ยก็คือมันยังอ่านไม่ได้ มันก็จะไม่มีการจำกัด แต่ถ้ามันอีกอันหนึ่งมันจะกลายเป็นสี ขาวแล้วมีขีดคาดตรงกลางนะครับนั่นคือก็มันจะอ่านเจอป้าย หมดเขตควบคุมที่อยู่ตามถนนนะครับที่เป็นป้ายวงกลมสีขาวแล้วก็เป็นคาด เส้น สีดำๆสี่เส้น ก็ลองใช้งานดูกันครับว่า เหมาะ กับเราโหมดไหน แล้วผมก็น่าจะใช้งานในแบบตั้งค่าเองนะครับถ้าจะต้องการ จำกัดความเร็วนะเผื่อเผลอลืมเหยียบเพลินเกิน ค่าความเร็วที่จราจรกำหนดอาจจะโดนใบสั่งถ่ายรูปได้นะครับก็คือก็ ใช้งานไว้ก็ น่าจะ ช่วยให้ลด การ โดนใบสั่งเพราะว่าตอนนี้ใบสั่งก็เริ่มมาเขามีข่าวว่าจะบังคับใช้แล้วว่าเขาจะลิงก์กับ ข้อมูลขนส่งว่าไม่ให้เราต่อทะเบียนต่อได้แต่ว่าเขาจะไม่ให้ป้ายวงกลมมา ก็อาจจะ ต้องเสียมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในการเสียค่าปรับนะครับ ก็ระบบนี้ผมลองถามเพื่อน ที่ใช้ออก New MG ZS มามันยังไม่มีนะครับ MG4 ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่เคยยังไม่เคยจับเลย MG4 แต่ว่าเพิ่งจะมามี ตัว ES ตัวเนี้ยก็คือมันจะเพิ่มเข้ามาเพราะแล้วผมก็ไปหาข้อมูลว่ามันคือโอเคมันรถที่จะเข้าไปขายในยุโรปมันก็จะเริ่มให้ต้องใช้ต้องมีตัวนี้ ถึงจะเข้าไปขายได้นะครับ โอเคครับใช้รถให้สนุกกันนะครับ สวัสดีครับ